โยม ถ้า ประมวลหลายๆเดือนนะคะหลวงพ่อคะ เจ้าที่ได้ส่งการบ้านทางไลน์บ้างอะไรบ้าง ใจเบาค่ะ แต่ว่า แล้วก็ความโกรธมันก็แทบไม่มีอะค่ะหลวงพ่อแต่เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ โยมก็นึกว่ามันไม่มีแล้วแต่ว่ามันแบบว่า มันมีความไม่พอใจนิดนึง พอมันไม่พอใจเรื่อง ที่ว่า เราเป็นห่วงอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่พอใจอีกคนนึงแต่ว่าพอมันขึ้นมาปุ๊บ อุ้ย มันเห็นปุ๊บเลยค่ะหลวงพ่อคะพอมันเห็นปุ๊บโยมก็ นั่นแน่ ก็วางมันเลยมันก็
วางด้วยอะไร
ใจ มันก็คือว่ามันเหตุผลของแต่ละคนนะคะเหตุผลของเขาที่เขาจะต้องดึงเราไว้แล้วก็เหตุผลทางนี้เดี๋ยวเขาก็ดูแลตัวเองได้แค่นี้ค่ะมันก็เลยวาง เพราะว่ามันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปพอใจหรือไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราทำ
นี่อันนี้คือนางเห็น
ตามหน้าที่
เหตุและผลของเขาคือใจเราอะตรงขณะที่เราวางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราส่งออกไปหาเขา
อ๋อค่ะ
เพื่อไปคิดหาเขาที่จริงแล้ว ตัวทุกข์มันอยู่ที่ไหน
ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจเราไปวางข้างนอกไปเลยไม่หมด
อ๋อค่ะหลวงพ่อ
นะเราวางผิดที่ตรงเนี้ย
ค่ะต้องแก้ไขนะคะ
นะก็ต้องกลับมาดูข้างใน
ค่ะค่ะ
แต่นี้ การที่จะกลับมาดูข้างในแล้วมีกำลังมหากำลังพอที่จะระงับดับมันได้เนี่ย คือนางจับได้แล้วว่าเวลามันบวมขึ้นมาตัวทุกข์มันมา
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะใจโผล่ขึ้นมาห
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
รือความคิดโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
ตัวทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แทนที่จะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องไปอยู่ข้างนอก
ใช่ไหมคะ
ตัวทุกข์เกิดขึ้นมาขอบคุณไปเลย
อ๋อค่ะ
เวียงขอบคุณ
ค่ะ
ให้ด้วยใจรู้สึกว่าเขามีบุญคุณทำให้ไอ้ตัวทุกข์เนี่ยเราบวมขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปตี
ไม่ต้องไป
คำถามว่าไอ้ที่เราขอบคุณเขาเรื่องอะไร
อ๋อค่ะ
นะขอบคุณที่ทำให้ตัวทุกข์เราโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปหาว่าสิ่งที่เขาทำถูกผิดอะไรไม่รู้มันเรื่องเขาแต่ขอบคุณเขาที่ทำให้ตัวทุกข์มันโผล่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราขอบคุณถูกตัวเนี่ย เหตุที่ขอบคุณ
ค่ะ
ก็เพราะเขามีบุญคุณกับเราทำให้ตัวทุกข์เราโผล่มาไม่งั้นเราจะไม่เห็นไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาเรียกว่ารากของมันรากของตัว รากของปฏิฆะแหละ เราก็ได้มองจ่อลงไปได้
ค่ะ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องค่ะหลวงพ่อที่ว่าแบบว่าจิตเรา โยมคิดเองนะคะเนี่ยว่าจิตเรามันละเอียดขึ้น คือเวลามีอะไรมากระทบเนี่ยที่จะทำให้เกิดความพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยคือจิตมันก็แบบจะยิ้มยิ้มเฉยๆ ก็ไม่ไปกระทบกับเขาเพราะว่าช่วงนี้โยมเข้าไปทำงานทางโลกอะค่ะ ก็จะพบปะคนเยอะแล้วก็ในงานมันเกี่ยวกับ การก่อสร้างมันก็จะมีคนหลายระดับนะคะตั้งแต่ เจ้าของงานไปถึงลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมองว่าเออทุกคนก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วใจเราก็คืออยู่กับปัจจุบันเท่านั้นหน้าที่เราตรงไหนเราก็ทำแค่นั้นไม่ต้องไปปรุงแต่งเผื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจมันก็อยู่ได้ไม่เป็นทุกข์
คือไม่ต้องไปวิเคราะห์หรือวิจารณ์เรื่องนี้อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเห็นใจโผล่มาก็คือตัวทุกข์โผล่มาหน้าที่เราละลายตัวทุกข์ตัวนี้
ค่ะ
คือละลายอัตตา
ค่ะ
ความคิด
ค่ะ
ตัวตน แล้วก็ใจ โผล่มาเมื่อไหร่สี่ตัวเนี่ยละลายออกด้วยการขอบคุณสิ่งที่มากระทบ
ค่ะ
เข้าใจนะแต่ถ้ายังวิเคราะห์อยู่ยังอีกเรื่องหนึ่งเลย
เข้าใจ ค่ะ
ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วเพราะมันนี่คือตัวทุกข์
ค่ะ
แล้วตัวทุกข์หลวงตาสอนว่าก็ขี้อ่ะยังต้องไปดมอีกว่ามันเหม็นแค่ไหน
<laughs> ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไม่ต้องไปมองว่าเขาทำเป็นอย่างนั้นเพราะอย่างนั้นอะไรเนี่ยไปหาเหตุหาผลมารองรับไม่ต้อง
ค่ะ
เห็นเป็นทุกข์ปั๊บมองเข้าไปที่ใจเรา เพราะถ้าใจเรายังมีอยู่เราก็ยังไม่พ้น เราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นที่เรา ประพฤติปฏิบัติมาทั้งหมดตั้งแต่หนึ่ง วางกองรูปทั้งหมดเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเป็นอิทัปปัจจยตาเห็นเป็นไป ตามกรรม และสุดท้ายเห็นเป็นไปตามโลกธรรม ไอ้โลกธรรมเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานเลยบางไปเรื่อยเพราะโลกถ้าเรายังมีใจอยู่โลกธรรมก็ยังมีอยู่ นะเราก็ต้องทำให้มันบางลงบางลงบาง จน ทำบางลงเนี่ยก็คือเห็นใจเมื่อไหร่เห็นตัวตนเมื่อไหร่เห็นอัตตาเห็นความคิดเมื่อไหร่
วาง
วางเลยวางด้วยกำลังของ
ของสติ
ไม่ใช่ อิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกคือมรรค
ค่ะ
นะเราต้องทำมรรคให้คล่อง
ค่ะ
นะตอนนี้นางเข้าใจ concept กันพอสมควรแล้วแต่ไอตัวเหตุไอตัว
ค่ะ
อะไรตัวมรรคน่ะ
ค่ะ
ที่จะจ่อลงไปเนี่ย ไม่คล่อง ก็เลยไปหยิบนู่นหยิบนี่เปะปะ
ค่ะหลวงพ่อ
นะไอตัวมรรคตัวนี้ นะแต่ การพัฒนาของพวกเราเนี่ยจะเห็นว่า เราเริ่มคล่องขึ้นตัวตนเริ่มบางลงบางลง แต่ยังไม่หมดแต่ก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ที่เราต้องคีปและถนอมไว้อย่างมากคือ อิ่มเอิบเบิกบาน หัวใจเต้นลมออก อิ่มเบิกบานมาจากทานทุกกรณีเมตตาทุกกรณีมันจะทำให้อิ่มเบิกบาน ไอ้ที่อยู่ตรงกันข้ามกับอิ่มเบิกบานที่มันจะทำให้เราขุ่นมัวนั้นเราไม่สนใจมันแล้วตัดทิ้งไปเลย ขนาดเราตัดทิ้งไปเลยเราจะอยู่อิ่มเบิกบานนั้นปฏิฆะมันยังอยู่ในใจเราเลยเห็นไหม
ยังอยู่บ้าง <laughs> ค่ะหลวงพ่อ
นั้นวาง ให้มันจนเหลือเบาสุดแล้ว แต่นี้กำลังของสติที่คุมอยู่กับ ปฏิฆะเนี่ยมันก็จะหมดงาน มันก็จะเอาไปรวมกัน ไปคุมราคะ พอถึงราคะเราก็ไม่ดำริได้ นะเราก็สอยให้มันบางแต่มันก็ยังไม่ขาดเพราะทั้งปฏิฆะและราคะจะวางจนหมดจดได้ วางจนหมดจดได้ ต่อเมื่อใจไม่มี คือมันจะไปถึง มรรคผลนิพพาน พร้อมๆกัน เมื่อตัวตนค่อยๆละลายหายไป ใจตัวตนหรือใจค่อยๆละลายหายไป ตัว ปฏิฆะค่อยๆหายไปตัว ราคะค่อยๆหายไปมันจะหายไปพร้อมๆกันอย่างนี้ มันไม่ใช่ว่าไอ้สองอันนี้หายไปก่อนแล้วยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่มันจะค่อยๆหายไปด้วยกัน นะที่สัมผัสกับใจมาเป็นแบบนี้มันจะหายไปด้วยกัน บางบางบางและหายไปด้วยกัน เพราะขณะที่ ใจยังวางไม่หมด ใจยังวางไม่หมดเราเห็นไหม ฉันทะก็ยังเกิดไปเต็มตัว เมื่อใจยังไม่หมดฉันทะยังเกิดไปเต็มตัวการเปรียบเทียบยังเกิดขึ้น นิดเดียวก็ยังเกิด เมื่อการเปรียบเทียบเกิดขึ้นโลกธรรมก็เกิดขึ้น กองรูปก็วางไม่หมดเห็นยังไง นะมันบังคับเงี้ยเป็นงูกินหางอย่างนี้เราไม่ต้องใส่ใจมันหน้าที่เราเฉือนให้บางบางไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยแล้วสุดท้ายมันไปด้วยกัน แม่ชีมีคำถามไหม
ตอนนี้มันสบายสบายหลวงพ่อ มันเพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาสาระอะไรกับโลกใบนี้แล้ว แล้วมันรู้ตัวว่า เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะเป็นนู่นเป็นนี่นะ พอ มันรู้ว่าถ้าเราเอาขยะออกไปเอา อย่างที่หลวงพ่อบอกใจมันบางไปเรื่อยไปเรื่อยมันยิ่งผ่องใส มัน ถึงได้เจอว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้เอง
ใช่มันอยู่ที่ความผ่องใส
เจ้าค่ะ
ไอ้ตรงผ่องใสเนี่ยมันอยู่ที่ความไม่มีตัวนั่น
ใช่เจ้าค่ะมันยังมีอยู่
คืออัตตามันก็บางไอ้ตัวอัตตานั่นแหละถ้าอัตตาไม่มีแล้วมันถึงที่สุด
แต่มันบาง เจ้าค่ะ
เนี่ยอัตตามัน ก็อยู่คู่กับเราจนลมหายใจขาดแหละ แต่ตรงลมหายใจขาดเราวางหมด แต่ตอนนี้ ให้เราเห็นทางเดินขึ้นมาอย่าไม่ใช่เดินไปแล้วก็เดินกลับเดินไปเดินกลับมันไม่จบสักทีเราต้องเดิน ไปสู่เป้าหมายอย่างเดียวเลย หน้าที่เราเนี่ย จ่อเข้าตรงไปแล้วเห็นแล้วทางเดินเป็นยังไง ทางเดินเป็นยังไงเราก็เดินตรงทางอย่างเดียว
พอเห็นอะไรแล้วมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเจ้าค่ะ
เดินอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย ไม่ต้องว่าเอ้ยเราถึงไหนแล้วมานั่งมาคอยวัดผลไม่เกิดประโยชน์ไอ้ตัววัดผลนั่นคือตัวตน
ไม่ละ
<laughs> เห็นไหม
จะไปเอา
ไอ้ตัววัดผลนั่นคือตัวตนที่จะเกิดการเปรียบเทียบ
จะไปเอา
โลกธรรมมาอีกเห็นไหม มาหากินเราได้ทุกลมหายใจเลย ไอ้ตัว โลกธรรม ปุ๊กมีอะไรไหม
ก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ค่ะหลวงพ่อก็ทำตามที่หลวงพ่อบอกค่ะแล้วใจมันก็เริ่มมันก็ รู้ว่ามันยังมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยออกไปข้างนอกค่ะมันก็มันเหมือนพอได้อยู่กับกิเลสอยู่ทานกับมรรคอะมันทำให้เราได้เห็นใจของเรามากขึ้นค่ะถ้ามันมีอะไรผ่านเข้ามาค่ะมันก็เห็นแล้วก็พยายามทำตามที่หลวงพ่อบอกก็คือออกเดินบางครั้งมันก็ทันบางครั้งก็ไม่ทันก็
ฝึกเอา
ทำไป
แต่ ข้อสำคัญตรงนี้ที่ปุ๊กพูดเนี่ย คือเราได้เห็นแล้วว่าทางเดินมาอยู่ตรงไหนทางเดินมาอยู่ตรงที่ ใจต้องมีเมตตา แล้วก็หัวใจเต้นลมออกมาจากเดินจงกรม มันต้องมีสองอย่างเนี่ยคือต้องมีทานกับเดินจงกรมถ้าไม่มีไม่ได้ไม่มีจะไม่มี อาวุธที่จะไปละลายไอ้ตัวตน แล้วก็มองเข้าไปตรงนี้มองเข้าไปในตัวตนแล้วมันก็จะละลาย มาพอเห็นผลของมันตรงเนี้ยเห็นว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้เราก็จะจ่อกันตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าเรียกปรากฏการณ์อันเนี้ยที่เราเข้าใจตรงนี้ว่าสัมมาทิฐิ เนี่ยสัมมาทิฐิอ๋อทางเดินเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะไม่ส่งออกแล้ว ที่เราส่งออก เพราะหนึ่งเราไม่รู้สองความเมามันของเดิมยังมีอยู่ แต่ตอนนี้เราจะอยู่แต่ข้างใน หลุดไปเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามรรคเราอ่อน คือหัวใจเต้นลมออกมันอ่อนมันถึงออกไปอีก ออกไปเพ่นพ่านอีกเราก็ต้องรู้แล้วอ๋อนี่อ่อนไปเราต้องเดิน เพิ่มขึ้นหรือเพิ่มทานขึ้น
เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยมันจะไม่เห็นใจตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะแต่ตอนนี้มันเห็น
ใช่
ค่ะ
ก็ไปพัฒนาขึ้นมาแล้วไงการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือ ค่อยๆรู้ที่ใจลดการส่งออก และอิ่มเบิกบานก็เพิ่มขึ้นหัวใจเต้นลมออกก็เพิ่มขึ้นมันก็เลยกลมกล่อมอยู่ตรงนี้อยู่ที่ข้างในเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าสัมมาทิฐิ ทุกนักปฏิบัติถ้าสัมมาทิฐิยังไม่เกิด มันก็จะอยู่แต่ข้างนอก เมื่ออยู่แต่ข้างนอกมันก็ระงับดับใจตัวเองไม่ได้เพราะมันใจมันปล่อยใจให้โตอยู่ตลอด เพราะยังจับประเด็นไม่ถูก ถ้าจับประเด็นถูกเนี่ยมันจะลงอย่างนี้เลย มันจะละลาย อัตตาเราลงมาเราได้เห็นอ๋อทางเดินอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนู้น สมัยก่อนเราออกไป วิเคราะห์วิจัยว่าเป็นอะไรมันเป็นยังไงเพราะอะไรเขาต้องทำอย่างนั้นอันนี้คือ ที่เรียกว่าปัญญาใช้ปัญญาคือสังขารใช้ความคิดอยู่ที่สมองหมด แต่จริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ใจ นี่การจะอยู่ที่ใจได้ต้องอิ่มเอิบเบิกบานกับอานิสงส์ของทานไว้ให้มากที่สุด เพราะพอใจมันเย็นแล้ว เราเข้าไปอยู่เราก็อยากอยู่ ถ้าใจมันร้อนอยู่เข้าไปมันก็เด้งออก ใครจะซักถามอะไร ใช่ไหมเหลือแต่ทำตรงนี้ตรงเดียวเองอ่ะ พอเข้าสัมมาทิฏฐิได้แล้วแต่พวกเราอบรมกันมานานซึ่งปฏิบัติกันมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยเราก็จะประคองตรงนี้ไปได้เรื่อยๆแล้ว สำคัญมันไม่เห็น เส้นทางที่อะไรทางเดิน ที่จบตรงเส้นตรงทางอ่ะ มันจะเดินทางนี้มั่งเดินทางนอกมั่งเดินข้างในมั่งไอ้ตรงนั้นมันก็ ตุปัดตุเป๋อยู่แต่ตอนนี้มันเห็นแล้วว่าอยู่ตรงนี้จนกระทั่งมันแน่วแน่ว่าตรงนี้ใช่แน่ นี่แหละสัมมาทิฏฐิเกิด พอสัมมาทิฏฐิเกิดเนี่ยมันก็จ่อตรงนี้ไปตลอด แต่เหลืออย่างเดียวก็รู้แล้วว่าอะไรเป็นตัวเสริมทานหรือเมตตาทุกกรณีเก็บมาใช้ได้หมด จนกระทั่งทานหรือเมตตาเป็นจาคะ แล้วก็หัวใจเต้นลมออก การมีสติอยู่กับปัจจุบัน นะมัดรวมกันก็คือมรรคแปด นะมันเจาะอย่างเดียวเนี่ยเหมือน สว่านเจาะอยู่อย่างเดียว เนี่ยมันก็ไปเรื่อย อ้าวใครจะซักอะไรอีก นะให้สังเกตนะในช่วงวันเนี่ย เราหลุดบ่อยแค่ไหน การหลุดบ่อยมากคือหลุดออกไปข้างนอก ออกไปพิจารณาคำพูดเขาออกไปมองหน้าเขาออกไปดูแกคิดอะไรถ้าออกไปแบบนี้ ยัง สัมมาทิฏฐิยังไม่เกิด นะเราต้องไม่เอาเลย ก็ คือไม่ว่าเขาจะคิดอะไรถูกผิดดีชั่วกรรมของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เห็นไหมเราไม่ไปบริหารใครแล้ว เอาแค่ตัวเองยังไม่รอดเลย มีใครเติมไหม เองมีอะไรไหม หนุ่มล่ะมีอะไรไหมสอนอ
กำลังแซะอยู่เจ้าค่ะ
ฮะ
จากทางเน็ตอยู่ก็มีเวลาต้องทำเอง
เย็บไม่มีแล้วนะ เมื่อเก่า คนเก่าก็ไม่มีอะไร คนใหม่ใหม่จากที่อื่นนะแต่เก่าก็เท่านี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็วันนี้ก็เอาไปทำ นะ เหลือเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาได้คุยกันอีกทีหนึ่ง นะ แม่ชีมีอะไรเพิ่มไหม
ไม่มี แต่มันเห็นอีกตัวหนึ่งเจ้าค่ะ เห็นไอ้ตัวจาคะเนี่ย มันเข้าใจเลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติเราจะทำทานหรืออะไรเนี่ยมันจะกักเอ๊ะยังมันจะมี คิด
กิ๊กกัก
กิ๊กกักเดี๋ยวนี้พอทำแล้วปล่อยทำแล้วปล่อยแล้ว
สบายกว่า
มันเป็นอย่างนี้สบาย
ไอ้ ตัวกิ๊กกักคือตัวไหนรู้ไหมคืออะไรรู้ไหม ตัวกิ๊กกักเนี่ย
อัตตาเรา
ใช่ก็อัตตาเรานั่นแหละ กองรูปไอ้ตัวตนเรานั่นแหละไอ้ตัวทุกข์นั่นแหละออกมาขอเหยื่อ
ช่างมัน
<laughs>
มันช่างมัน
ออกมาขอเหยื่อแล้วเราก็ป้อนให้มันไม่รู้ว่านั่นแหละป้อนให้มัน
ตอน
เอานะ
เจ้าค่ะ
โอเคจ้ะ